สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ได้มาทำความสะอาดศาลพระภูมิชั้นห้านะคะ เพื่อจะมาสักการะไหว้ตรุษจีนนะคะ ของห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ นี่คือหาด แหลมบาลีไฮนะคะ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ นี่คือชั้นห้าที่ฉันขึ้นมาทำความสะอาด หน้าศาลพระภูมิวันนี้เพื่อจะไหว้ตรุษจีนนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองรักปกปักรักษา ขอให้ เจริญหน้าที่การงาน มีทรัพย์สมบูรณ์นะคะ ทุกท่าน ขอ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ซินเจียยุอีซินนี่หวดใช้หวดใช้นะคะ ร่ำรวยมั่งมีจงเป็น ของท่านผู้ชม ทุกท่านเลยค่ะ ตรงไป ที่มีตึกสูงๆนั่นคือท่าเรือนะคะ วันนี้อาจจะมองไม่เห็น ทิวทัศน์เท่าไหร่นะคะ